สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำเมนูไข่ตุ๋นที่ทำง่ายอร่อยครบจบด้วยกระทะใบเดียวนะคะ ก่อนอื่นเจียวกระเทียมก่อนค่ะ เมนูนี้ถ้าใส่กระเทียมเจียวจะทำให้ไข่ตุ๋นของเรามีความหอมความอร่อยมากๆเลยนะคะ เจียวกระเทียมประมาณนี้นะคะ ทุกคนตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะรวนหมูกันเนาะเป็นหมูสับนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่กินหมูจะใช้เป็นไก่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเต้าหู้เป็นหมูยอคือได้หมดเลยนะคะ ทุกคนเราจะทำให้สุกก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะนำไปวางบนตัวไข่ตุ๋นนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเติมซอสนิดนึงนะว่าเพื่อที่จะให้เขานะคะ มีรสชาติหน่อยๆ ไม่จืดจนเกินไปนะคะ นี่รวนประมาณนี้นะคะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากแบบว่าน้ำมันเลยนะคะ ก็รวนในน้ำเปล่าก็ได้เนาะแม่ก้อยก็เห็นว่าน้ำมันมันเหลือนิดนึงนะคะ ก็เลยรวนๆไปเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็เตรียมตักพักแยกเอาไว้นะคะ วันนี้ก็จะมีใส่กุ้งด้วยนะคะ กุ้งก็จะเป็นกุ้งที่เหลือเนาะก็คือลวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาอุ่นโดยการที่ว่ามาผัดกับกระทะใบนี้แหละนะคะ เพื่อให้เขามีกลิ่นของกระเทียมเจียวติดสักหน่อยนึงนะคะ เวลาที่เราไปแต่งด้านบนน่ะจะได้มีความอร่อยด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วก็วันนี้อัตราส่วนนะคะ น้ำ400 ต่อไข่4ฟองนะคะ ตอนที่เราใส่น้ำนะคะ เราจะปิดแก๊สนะคะเพื่อนๆ ปิดแก๊สเลยเนาะแล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ซอสค่ะน้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ เพื่อนๆชอบปรุงด้วยซีอิ๊วขาวหรือว่าผงชูรสอะไรก็ปรุงตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็ชิมดูนะคะ ให้รสชาติกลมกล่อมอร่อยเลยนะคะ เนี่ยคนให้ส่วนผสมละลายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่ของเรา4ฟองค่ะ ตีไข่แบบนี้ ก็ใส่ไข่ลงไป แล้วก็จะคนให้เขาเข้ากันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะจุดเตานะคะ โดยใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะ ทุกคนปิดฝาเอาไว้นะคะ ให้ไข่ของเราเดือดแบบนี้เนาะจริงๆใช้เวลาไม่นานนะคะ เมนูไข่ตุ๋นเนี่ยไม่ถึง10นาทีก็ได้กินแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยประมาณ 4-5 นาทีก็เริ่มเดือดผุดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้ากันนะคะ โดยการที่ว่านำหมูสับของเรานะคะ ใส่ลงไปเนาะเนี่ยประมาณ5นาทีนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ก็ตอนที่ว่าใส่หมูใส่อะไรแม่ก้อยก็จะปิดเตาแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันสุกแล้ว โดยรวมนะคะก็คือประมาณ10นาทีนั่นเองนะคะ ที่เราปิดฝาไว้เมื่อกี้นะนี่ค่ะแล้วก็จะเตรียมตามด้วยใส่หอมผักชีนะคะแล้วก็จะมีกระเทียมเจียวเนาะกระเทียมเจียวนี่คือขาดไม่ได้นะคะ ขนาดแบบอยากลดไขมันนะเพื่อนๆเขาจะทำให้ตัวไข่ตุ๋นมันมีความหอมขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็อร่อยแบบสุดๆเนาะก็คืออาจจะต้องใช้กระเทียมเจียวนะคะ แต่ถ้าใครแบบไม่อยากทานเลยเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงเลยนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะทุกคนเนื้อไข่ตุ๋นของเราก็จะแบบเด้งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อร่อยมากนะคะเพื่อนๆค่ะทำง่ายสะดวกนะคะ กระทะก็ล้างง่ายเนาะไม่เหมือนแบบเราตุ๋นในภาชนะนะคะ ทุกคนเนี่ยแบบนี้เลยค่ะอร่อยจริงๆ แล้วก็กระทะนี้นะคะ ไข่4ฟองเนี่ยทานได้ประมาณ3คนเลยค่ะ